ครับ ก็สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ จะพามาดูตู้เชื่อมยี่ห้อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะบอก ขั้นตอนตั้งแต่เริ่มแรกนะครับที่มันเป็นนะครับ อันนี้ก็เป็นของพี่ที่ทำงานด้วยกันนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าตู้เชื่อมที่อยู่แถวๆบ้านน่ะก็จะเป็นพวกวันบอร์ดทั้งนั้นเลย เป็นสเปคแบบนี้นะ เรียกวันบอร์ดนะครับ รูปร่างทรงแบบนี้ ก็คือบอร์ดชั้นเดียวนะครับ ไม่มีแผงตั้ง ไม่มีอะไรเลยนะครับ บางตัว บอร์ดประเภทนี้ก็อาจจะมีนะครับ เป็นบางรุ่น อันนั้นยังไม่ได้ถ่ายไปเนาะ อันนี้เราแก้ไปแผงตั้งนะครับ อีกตัวหนึ่ง แต่ไม่ใช่อันนี้นะ อันนั้นแผงตั้งเขาเสียนะครับ ทำให้ตัวหม้อแปลงไดอ่ายี่สิบสี่โวลต์อะเป็นหม้อแปลง หม้อแปลงชุดไฟยี่สิบสี่นะครับ เสียนะครับ มันก็จะมีตัวเกตไดตัวเล็กๆนะฮะพวกเนี้ย อย่างเช่นพวกเนี้ย เกตไดอะไรพวกเนี้ย นะครับ จะอยู่ที่บริเวณแผงตั้ง แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็จะ ก็จะอยู่รอบๆข้างๆนะครับ แต่อีตู้นั้นนะผมไม่ได้ถ่ายนะครับ ผมก็บอกอาการพี่เข้าไปแล้ว อันนั้นของพี่ชัยอันหนึ่ง ซึ่งอาการแก้ของมันน่ะ ก็จะมีตัวนี้เสียนะครับ อีกบอร์ดหนึ่งนะ ไม่ใช่อันนี้นะ ผมเปรียบเทียบ อันนี้เสียแล้วก็จะข้ามไปก็จะมี ตัวไดโอดนะครับ สองตัว เป็นไดโอดความถี่สูงนะครับ ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยก็จะทนกระแสได้ประมาณสัก สี่ร้อย โวลต์นะครับ ที่เข้าไปดูใน Data Sheet นะครับ ตอนเราบอร์ดไม่รู้ว่าเขาใส่ให้เหมือนกันไหมนะครับ แต่บอร์ดนี้ไม่มีแผงตั้ง แต่อีบอร์ดที่ทำอ่ะ ก็จะมี ชุดเหมือนกันนะครับ ชุดเนี้ย ชุดเนี้ยเหมือนกัน แล้วก็ไดโอด แล้วก็จะมีแผงตั้งขึ้นมา ก็จะมีพวก อ่า เกตไดนะครับ ที่สร้างกระแสพันนะครับ แล้วก็ส่งออกมา หา ไอ จี บี ที นะครับ ตัวนี้เป็น ไอ จี บี ที นะครับ พวกวันบอร์ดซะส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็น ไอ จี บี ที นะ ที่แรงๆ ที่เชื่อมดีๆนะครับ อาการเสียเขาก็มีนะครับ ค่อนข้างอ่อนไหว แล้วก็เวลาซ่อมเนี่ย ก็ค่อนข้างยากนะครับ เวลาจะรับเนี่ย มันก็ บอกตรงนะครับว่าไม่ค่อยรับซ่อมนะ เพราะว่ามัน มัน มันตัวเล็กมากนะครับ มันเป็นพวก เอส เอ็ม ดี นะครับ อาร์ ก็ยังเป็น เอส เอ็ม ดี นะฮะ แล้วก็จะเกตไดตัวเกตไดเนี่ยก็เป็น เอส เอ็ม ดี เหมือนกันนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะมี มอสเฟต เข้ามาช่วย นะครับ เป็นตัว ผลิตกระแสเขาอีกทีหนึ่งนั่นแหละ ที่มาเลี้ยงวงจรนะครับ ก็จะมีคาปาเลี้ยงนะฮะ อ่ะ ทีนี้เข้าต้นเรื่องนะครับ ยี่ห้อนี้นะ ผมไม่รู้ว่าสเปคนี้พี่เขาซื้อมานานหรือยัง อันนี้ของพี่ที่ทำงานด้วยกันนะ แกบอกว่ามันเชื่อมได้ดีนะ เพราะว่า บางทีนะ เวลาเราทำงานบ้านงานอะไรเงี้ย เวลาเบเกอร์นะครับ มัน มันชอบทิปนะ เวลาใช้พวกสามบอร์ดไปทำงานเงี้ย บางทีนะ มันทิป เวลาทำงานสัก สองเครื่องสามเครื่องเงี้ย แล้วมีวันบอร์ดเงี้ย ไปผสมกันสักสองตู้เงี้ย แล้วสามบอร์ดไปตู้นึงเงี้ย พวกสามชั้นเงี้ย ไฟก็จะไปหาอีตู้นั้นหมดเลยนะ ไฟก็จะไม่พอนะ พวกนี้ก็จะทำงานแบบออแอดแอดนะครับ ไม่เต็มที่ ไฟดึงไม่พอนั่นเองนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็ได้แกะมาแล้วนะครับ ที่แรกว่าจะไม่ถ่ายลงหรอก วันนี้ก็เดี๋ยวถ่ายเลยเร็วสรุปด้วย อันนี้แค่วัดคร่าวๆยังไม่ได้ลอยนะ ถ้าให้ชัวร์ต้องลอยพวกอุปกรณ์ออกมาวัดนะครับ อันนี้นะครับก็เช็คแล้วที่ที่นู่นพี่ก็เขาก็ เสียบปลั๊กเปิดตู้เลยนะ เปิดตู้นะ พัดลมก็ทำงานปกติ นะ อ่า หลอด แอล อี ดี หน้าจอ หน้าตัว หน้าจอตัวเนี้ยก็ติดปกตินะครับ เห็นไหม ก็ขึ้นปกตินะครับ ซึ่งมัน ซึ่ง ซึ่งถ้า ถ้ามีปัญหานะ เรา เรารู้ว่ามีปัญหามันทำงานไม่ได้ เราไม่ควรจะทำงานนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ ไอ จี บี ที ระเบิด หรืออุปกรณ์อื่นๆลามไปนะครับ มันจะไปไกลนะ ก็ไม่เป็นไรนะ เขาลองแล้ว เขาเปิดให้ดู เออ อ่ะ ก็ไม่เป็นไร นะ อาการมันนะครับ คือมันเชื่อมไม่ได้นะ ไฟไม่ออกหน้าตู้นะครับ วัดเบื้องต้นนะครับ วัดที่หน้าตู้ ไดโอด เอาพุตไม่ได้ช็อตนะครับ อ่า ไม่ได้ช็อต แต่ว่า วัดโวลต์หน้าตู้ไฟไม่ออกนะครับ อืม ทีนี้วัดกระแสพัน กระแสพันเนี่ยผมยัง ยังไม่เห็นว่ามานะ อ่า เพราะว่าตอนเนี้ย ไอ จี บี ที อ่ะ ที่แรกผมเข้าใจว่าไดโอดมัน มันช็อตแหละ มันไม่ใช่นะครับ ไฟยี่สิบสี่ชุดไฟเนี่ย ชุดตัวเนี้ย ชุดไฟยี่สิบสี่โวลต์นะครับ เข้ามาปกติเลยนะครับ มาปกติ น่าจะมาเลี้ยงพวก gate drive พวก ไอเนี้ย ได้อยู่นะครับ ถ้าไม่มาเลี้ยงไฟหน้าจอก็คงไม่ขึ้นนะครับ หมุน volume ขึ้นลงก็ขึ้นได้ปกติ มานะครับ พัดลมก็มายี่สิบสี่โวลต์ปกติ อ่า ทีนี้ชุดไฟเข้านะครับ ก็จะเข้า ตัวบิดไดโอดก่อนนะครับ ก็ step เบื้องต้นของตู้เชื่อมทุกบอร์ดนั่นแหละครับ ตั้งแต่ one board ไปจนถึงสามชั้นเลยนะครับ จนถึงสามบอร์ดเลยนะครับ ตัวสามบอร์ดเนี่ยเราจะเช็คง่ายนิดนึงนะ อุปกรณ์เขาก็จะ ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่นะ เราก็จะวัดค่าได้ง่ายนะ ก็ทุกอย่างก็มี ที่มาที่ไปมันเหมือนกันนะครับ อันนี้นะ ก็จะมีเป็นรูป ที่เขาใส่ดีเลย์มานะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ใส่นะ อันนี้คือแบบ มาแบบต่อตรงมาเลยนะครับ เปิดขึ้นมาเลย ถ้าเราจะใส่เนี่ย เห็นคลิปน้าคลิปอาจารย์อยู่นะ เขาก็จะทำตรงไหนตรงไหนเขาก็จะบอกแต่ว่ามันก็ซับซ้อนไปอีกอย่างนะครับ อ่าก็ ไม่ต้องใช้แล้วกันนะเวลาใช้ก็เวลาปลั๊กหลวมนะครับ ตู้นี้ผมก็มีนะครับเวลาปลั๊กหลวมมาผมจะจะบ่นเลยเวลาใครขยับปลั๊กปลั๊กให้เวลามันหลวมอะ ขยับเดี๋ยวติดเดี๋ยวไม่ติดเดี๋ยวติดเงี้ย ซึ่ง ไอ จี บี ที พวกเนี้ยมันอ่อนไหวนะครับมันมันเร็วต่อกระแสมาก ซึ่งอาจจะทำให้มันระเบิดได้นะครับ อันนี้ก็ควรระวังมันก็ระเบิดมาหลายแล้วนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูรูปนี้ นะครับ อันนี้วัดแล้วผมผมวัดแล้วว่า ไอ จี บี ที มันระเบิดเนี่ย ตัวด้านขวามือนะครับจะเป็นไดโอด อ่าส่วนด้านซ้าย จะมีร่องรอยการระเบิดนะฮะที่แรกผมไม่ได้เห็นรอยนี้นะครับผมผมวัดแล้วหลังบอร์ดนะตอนแรกตอนแรกยังไม่ได้ถอดแบบนี้ มันวัดคาตู้เลยมันผมผมวัดแล้วมัน มันช็อตนะครับ ผมก็ยังไม่เห็นร่องรอยนะพอถอดออกมา มันก็ช็อตทั้งคู่แหละพอถอดออกมาถึงเห็นโอ้ มันระเบิดจนแตกขนาดนี้เลยเหรอ อ่าทีนี้ เวลาเปลี่ยนเราก็จะไม่ ไม่ใช่แบบจะมาเปลี่ยนรู้ว่าตัวนี้มันเสียละเราเปลี่ยนเลย มันก็ได้นะครับแต่ มันก็ไม่ดีนะฮะเราต้องเช็ค ตัวรอบข้างเขาด้วยนะครับพวกค่า R นะว่ามันขาดไหมนะ พวก R พวกตัวเนี้ย ตัวนี้ผม ไอ้สีฟ้านี่ไม่น่าจะใช่ วาริสเตอร์น่าจะเป็นอ่าตัว C นะครับตัวเก็บประจุแบบชนิดเซรามิกนะครับตัวนี้เดี๋ยวดูว่ามีรอยแตกมีรอยเสื่อมไหมเดี๋ยวจะหาดูเบอร์ว่ามันเป็นเบอร์อะไรถ้าแตกก็คงเปลี่ยนนะฮะแล้วก็จะเป็น R เขียนว่าหนึ่งร้อยเห็นไหม อืมตัวเลขนี้เขาก็จะบอกนะครับไม่ใช่บอกค่าโอห์มมันบอกค่าอ่านของเขาตัวของเขานั่นแหละ ฝั่งนี้ก็มีนะฮะอันนี้หม้อแปลงได ตัวนี้หม้อแปลง switching นะฮะ อันนี้หม้อแปลง gate drive อ่า ส่วนตัวนี้นะฮะตัวถังแบนๆนี้คือ bridge diode นะครับชนิดอ่า เรียกชนิดอะไรดี ถ้าเป็นสี่ขาเป็นตัวถัง ไอ้นั้นอ่ะ ผมเรียกตัวถังแต่อันนี้เป็นแบบแบนๆเรียกว่าอะไรดี ชนิดไหนดี เอส เอ็ม ดี แล้วกันอ่า จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนตัวนี้เห็นไหม เป็น ไอ จี บี ที ซึ่งมันให้เบอร์มาสูงมากเลยผมก็ไม่เข้าใจที่แรกผมคิดว่าเจ้าของตู้แกให้เขาเปลี่ยนให้นะไม่ใช่ เออดีว่ะยี่ห้อนี้ ให้เบอร์ ไอ จี บี ที มาสูงอยู่พอสมควรนะครับ ของผมมันยังให้มาแค่เบอร์สี่สิบเลยอันนี้ให้มาห้าสิบเลย เออสองตัวก็เท่ากับหนึ่งร้อยแอมป์นะครับ ตอนนี้มี ไอ จี บี ที ทั้งหมดสองตัวนะครับ บนล่างอืมสองตัวแล้วก็ไดโอด output เนี่ย ให้มาสองตัวเหมือนกันเป็นเบอร์เจ็ดสิบหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะ เจ็ดสิบแอมป์นะครับเจ็ดสิบแอมป์สองร้อยโวลต์ เห็นไหม เห็นไหมอ่า อ่า เท่ากับ เท่ากับไฟออกเนี่ยสามารถขับได้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ แต่ไม่ มันจะไม่ match กันเพราะว่า อ่า ไอ จี บี ที เขาอะมันให้แค่ห้าสิบ มัน ความเป็นจริงมันก็คือหนึ่งร้อยแอมป์ใช่ไหม เออ เดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนกัน เดี๋ยวจะสั่ง เบอร์สูงกว่านี้มาใส่นะฮะ แล้วก็จะโมนะครับ ค่าของคาปาเห็นไหม ของเขาอ่ะให้มาแค่แปดร้อยยี่สิบ แต่ตู้ผมที่ผมโมไปนะครับ ผมจะขนานกันสองลูกเลย เอาเบอร์ เอาตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่เป็นเบอร์พันนะครับ สองลูกเลย เป็นเท่ากับ สองพัน ฟารัดเลยนะครับ อันนี้ก็ ก็โมไปถึงขั้นนั้นนะ เออ ก็เชื่อมลวดสามได้ครับ ลากได้ แล้วก็ ขดลวดนะครับ อ่า ไม่ใช่ขดลวด เดี๋ยวผมพูดถึงสะพานไฟก่อนนะครับ ตัวนี้ เป็น busbar นะครับ ปีเนียม อันนี้จะอยู่กับ heatsink นะครับ จะขันเข้า heatsink ตัวนี้ นะครับ เป็นไฟขาออกนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นทองแดงนะครับ อันนี้ทองแดงผสมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ต้องถามแกก่อนว่าแกไหวไหมถ้าโม เดี๋ยวจะเอาไม่แพงหรอกนะครับ ก็จะเป็นขดลวดออกนะครับ เดี๋ยวสร้างขดลวดขึ้น แล้วเป็นสะพานไฟข้ามออกไปเลย อ่า อันนี้ก็ถ่ายดูคร่าวๆครับผม แต่ยังไม่ได้วัดเบื้องต้นเลย มันดึกแล้ว อืม เอามาให้ดูก่อนครับ ก็ประมาณนี้ คล้ายๆกันทุกตู้นะครับ วงจรต่อละวงจร ผมว่ามันไม่ต่างกัน ใช้ปลั๊กกันช็อตดู มันก็ไม่ได้ช็อตนะครับ มันไม่ได้ขึ้นช็อต นะครับ ขนาด ไอ จี บี ที ระเบิด มันยังไม่ขึ้นช็อตอ่ะ เออ มัน มันคงไม่ไปไกลอ่ะ ถ้าไปไกลกว่านี้ หลอดไฟนะครับ ถ้าติด ติดขึ้นมาแล้วดับลงเนี่ย คือไม่ ไม่อะไรมาก แต่ถ้าติดปุ๊บเราไฟยังแดงๆอยู่นะ แดงแบบเบามานิดนึง ไอเนี้ยน่ากลัวนะครับ บอร์ดน่าจะช้ำมากนะครับ ช้ำพอสมควรน่าจะไปไกล อ่ะ ถ่ายดู ตัวเนี้ยที่เห็นนะครับ พวกเนี้ย ไอ้พวกเนี้ยคือมันเคลือบน้ำยามาทั้งหมดเลยนะครับ เวลาเราจะเช็คหรือถอดซ่อมแต่ละขาเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราจะซ่อมเช็คเลยวัดเลยเปลี่ยนเลย มัน มันไม่ใช่ครับ มันต้อง ทำลายน้ำยามันอีกนะครับ ซึ่งสูตรที่ผมได้มาเนี่ย มันก็ไม่ได้อะไรมาก นะครับ ลองไปใช้ดูนะครับ ถ้าใครอยากจะเช็คหรือนานาท่านใด แบบ ไม่มีน้ำยาที่จะสั่งมาทางเน็ตเนี่ยเราลองน้ำยาล้างเล็บนะครับ ราดลงไปเลยนะครับ ราดลงไปทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็แห้งหายนะ แล้วเราก็ราดใหม่แล้วเราก็ถู cotton bud ถูไปเรื่อยๆ ราดใหม่อยู่เงี้ย เพราะว่า <laughs> ช่างมันเถอะ มันไม่ มันไม่แพงหรอกนะนะครับ เออ ราดไปเรื่อยๆ จนมันออก จนมันเห็นละเบอร์ของ ไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกเยอะๆเนี่ย ไอ้ตัวนี้น่าจะเป็น ที แอล หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ไม่น่าจะใช่ ที แอล หรอก เป็น เอส จี หรือเปล่า ครับ เป็นพวกตัวเล็กๆเนี่ย แล้วก็เป็นไอ้พวกไดเล็กๆเนี่ย แล้วก็เป็น R นะครับ เป็น R เป็น เออ มี C อยู่นะครับ จะเห็นตัว C อยู่ เห็นเหลืองๆปะ ไม่ใช่เล็บนะ <laughs> ตัวเหลืองเนี่ย เออ นะครับ อันนี้ก็จะมี C ตัวเก็บประจุเขาอยู่เป็นชนิด เอส เอ็ม ดี นั่นเอง แต่ละขนาดแต่ละไซส์ก็จะมีรหัสเป็น number ของเขานะครับ แต่เขาไม่ได้เขียนลงหลังนะ จะอยู่ในพวก อ่า Google นะครับ ลองไปดูรหัสของเขานะครับ รหัสแต่ละรหัสมันจะบ่งบ่งบอกนะครับว่าเล็กใหญ่นะครับ อย่างตัวนี้ จะเล็กนะครับ เห็นไหมเนี่ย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  แล้วมาดูตัวนี้นะครับ ไหนวะ เมื่อกี้เห็นอยู่ นี่นี่นี่ เห็นไหม ขนาดก็จะต่างกันไปแล้ว อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย แต่อันนี้เล็กมาก เห็นไหม เนี่ย เอากล้องซูมเข้าไป เออ เนี่ย แต่ตัวนี้จะใหญ่ขึ้น เห็นไหม มันก็จะต่างกันครับ เขาก็จะเขียน เขียนไว้ ไว้ <laughs> ตก ตก เห็นไหม C สิบสี่ C สิบ อย่างเงี้ย ขึ้นต้นว่า C ก็คือ C ก็คือค่า อ่า ตัวเก็บประจุนั่นเองนะครับผม อ่า อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวผมขอไปเช็ค ดูแล้วกัน เพราะว่า วันนี้ก็ เตรียมของ เตรียมนู่นนี่นั่น มืดค่ำพอดีนะครับ ก็เลย ว่าจะว่างแล้วค่อยแกะนะครับ พรุ่งนี้ก็ได้หยุดงานเลย ไม่ได้ไป เข้าไร่เข้าสวนก่อน ก็เลย แกะซะเลยวันนี้นะ มันไม่สบายใจนะ มันมาถึงขนาดนี้แล้ว เราก็เลยแกะ นะครับ เดี๋ยวฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายตอนทำหรือตอนเช็คให้ดูนะ ผมจะถ่ายตอนถอดอย่างนี้แหละ แล้วก็ลองดู ถ้าเจอก็จะมาอธิบายนะครับ แล้วก็ตอนถ้ามันจบ นะครับ ก็จะมาลองดูนะครับ เออ ลองก็คือเดี๋ยวประกอบเดี๋ยวลอง ต่อแล้วเชื่อมให้ดูเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ งั้นก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม นี่ เราก็เล่นสดที่หลังบ้านเลยนะ ก็จะ ประมาณนี้ <laughs> โต๊ะเตอะของอะไรวางไปหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอปิดคลิปแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวผมขอไปเช็คต่อสักนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวไงไว้เจอกันครับ คลิปต่อไป สวัสดีครับ